EP15 ตอนเกาะเสม็ดผมตื่นเช้ามาที่หาดสวนสน มารอเรือประมาณ 9 โมงออกจริงๆเกือบ 10 โมงนะครับค่าโดยสารเรือก็ 120 บาทนะครับพอมาถึงเกาะผมก็เช่ามอไซค์400 บาทนะครับเดี๋ยวเราไปแว้นกันครับผมได้แผนที่มาจากพี่ท่าเรือนะครับนี่ผมว่าจะขับขึ้นไปบนสุดแล้วก็ขับอ้อมเกาะไปใต้สุดนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงครึ่งนะครับผมก็ว่าจะหาที่กินข้าวร่มๆนะครับขี่ไปเรื่อยๆนะครับจังหวะนี้ก็โอ้โหทางก็แคบอยู่นะนี่ครับรถพี่เขียวโอ้โหโคตรซิ่งแล้วก็ถึงทางตันครับอ่าวน้อยหนาปิดผมก็ได้ขับออกมาทางเดิมนะจนมาถึงวงเวียนตรงนี้นะครับ
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่านะครับหมู่เกาะเสม็ด นี่ ข้างหน้าเรา เยอะแยะเลย อ่ะ หาดแรกนะน่าจะไปหาดทรายแก้วครับ ลุย โอ้ยเลี้ยวรถแรง
แล้วผมก็ขับมาจอดข้างๆนะครับเดินต่ออีกนิดหน่อยนะก็มาถึง หาดทรายแก้วโอ้โหตรงนี้คือคนเยอะมากๆนะแดดก็โคตรแรงเลยผมไม่ไหวกับจุดนี้นะเลยไปหาที่อื่นต่อนะครับก็ขับมาปลายสุดของเกาะนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดินนะครับแวะมาถ่ายรูปเล่นกันสักหน่อยแล้วก็ไปกันต่อสถานีต่อไปเราคืออ่าวปะการังนะครับก็ใช้เวลาขับรถนานอยู่นะ ถึงแล้วครับโอ้โหคือวิวสวยมากๆเลย
ตอนนี้ ผมอยู่อ่าวปะการังนะครับ เดี๋ยว เดินลงไปดู
อ่าวนี้ก็ไม่ค่อยมีคนนะจะคนเยอะตอนประมาณเย็นๆนะมาดูพระอาทิตย์ตกดินตรงปลายสุดของเกาะนะครับตรงนี้ก็มีป้ายบอกอยู่นะครับข้อห้าม
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ อ่าวปะการังเกาะเสม็ด ตรงนี้เขาเอาไว้ ดำดูปะการังนะ ก็มีกฎว่า ถ้าไม่มี เสื้อชูชีพก็ไม่ให้ลงนะ แต่ผมว่าจะแอบลงอยู่แต่ก็ ยังดีกว่าไม่ค่อยมีคนเลย ไม่มีคนมาดำนะตอนนี้ตอนเวลาประมาณเที่ยงนะครับ แต่น้ำใสมากเห็นตัวปลาด้วย ก็ มาเก็บบรรยากาศเท่านี้นะเดี๋ยวเลาะ เที่ยวตามอ่าวต่างๆนะครับ
เดินมาอีกสักหน่อยนะมาถึงปลายสุดของเกาะนะครับตรงนี้ก็มีชื่อว่าแหลมเตยนะครับเขามาดูพระอาทิตย์ตกดินกันที่นี่นะจังหวะนี้ผมก็วิ่งไหลลงมานะทางมันชันนะเรียกเหงื่อสักหน่อยนะครับตอนแรกที่ผมมาผมกลัวแดดนะตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับเริ่มถอดเสื้อแล้ว
น้ำใสมาก พามาเดิน ทัวร์นะครับ
ก็ใช้เวลาเดินนานอยู่นะครับ จากเกาะปะการังเดินมาถึงปลายสุด แล้วก็เดินลงบันไดอ้อมขึ้นไปที่รถเรา ก็ใช้เวลาเยอะอยู่ไกลอยู่นะ แนะนำที่ใครจะมานะน่าจะมาตอนเช้านะเดินออกกำลังกายหรือว่าตอนเย็นนะครับ คือน้ำทะเลตรงนี้ก็น่าจะเล่นได้นะ คือสวยมากๆเลยนะน้ำใสมากลืมบอกเลยครับ ตอนที่เรายืนตรงป้ายทางข้างหน้านะ มันจะมีเกาะเกาะเล็กๆนะ เรียกว่าเกาะพระจันทร์นะครับ น่าจะเป็นทัวร์ไว้ไปดำน้ำดูปะการังนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ถ้าใครฟิตๆก็ว่ายน้ำไปก็ได้นะครับ ไม่ห้ามนะครับ โอ้โห และแล้วเราก็มาถึงที่ปลายแหลมเตยนะ ตรงนี้ก็เป็นสุสานหินหรือเปล่า หรือว่าเจดีย์หินก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่ได้ตั้งนะ เพราะอย่างอื่นผมตั้งแทนหมดแล้ว ขนไง ปวดขี้เลยรีบวิ่งขึ้นมา แล้วผมก็กลับมาที่เดิมนะครับ มากินข้าวที่เราซื้อมาจากเซเว่นนะ มานั่งกินนะ กินเสร็จเราก็ไปเข้าห้องน้ำนะครับ ไป reset ตัวเองให้มันเต็มร้อยนะ จะได้แบบดีดๆสักหน่อยนะ สังเกตได้ว่าตอนผมมานี่มีเสื้อกันหนาวนะ แต่ตอนนี้เริ่มถอดออกแล้วครับ ยัดใส่ใต้เบาะนะ
Let's go Let's go นะตอนนี้ผมก็อยู่ข้างทางนะครับ เห็นเส้นทางนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้อยากมาสำรวจไง โอ้ โห โอ้ ตอนนี้ผมอยู่ อ่าวลับนะไม่รู้ลับไหม แต่มันเป็นทางเข้ามาเล็กๆเอง เมื่อกี้ผมจอด ทาครีมอยู่ ก็เลยแวะมาดูโอ้โหโคตรอลังการ โอ้ ว้าว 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 ว้าว
ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกผมหน่อยนะครับว่าอ่าวนี้คืออ่าวอะไรนะเจ้าถิ่นเกาะเสม็ดนะครับ
ไปได้เรื่อยๆเลยเหรอ
แต่ที่แน่ๆเลยผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ตกปลาตกหมึกของเจ้าถิ่นนะ แล้วผมก็เดินสำรวจมาถึงปลายทางนี่นะครับ ปลายหน้าผานะ ข้างหน้าก็จะมีรีสอร์ทลับๆอยู่นะ สำรวจเสร็จแล้วก็ไปสถานที่ต่อไปนะ ก็คืออ่าวหวาย EP หน้าเจอกันครับทุกคน บ๊ายบาย